สวัสดีคร
สวัสดีค่ะต
ั บ
โอ้
ี
ยหวัดดีพร้อมกันเลยบาดนี้
โอ้ย จังไหนก็มาเหมือนมาคำแท้
ฝันแล้วครับ
ฝันจักเทียแล้วเดี๋ยวนี้
ฝันสองเทีย
ฝันสองเทีย
เทียแรกต้องงวด
อ๋อ
อันแล้วก็ฝันมือนี่
เมื่อนี้หรือเมื่อคืน
มือขึ้น
โอ้ฝันเมื่อคืน
นั่นแหละ
ครับ
เอาต้องงวดฝันมาจังไหนค่ะเจอุบได้ ถามในไทยจากเสียเห็นอยู่ดีแต่ว่าบ่ได้ถามกันแหม
ต้องงวดฝันว่า ไปลักเงินเขาแบ่ง500กับแบ่ง20แล้วก็ขี่จักรยานหนี
ไม่มาว่าเป็นแต่ตำรวจจับแต่เป็นกี่ขโมยไหม
ครับ
ฮะ
ครับ
ในฝันน่ะตัวจริงโตจริงเป็นคนขี้รักบ่นี่
ครับ บอครับ
โอ้บ่ได้รัก
ครับ
รักแต่ในฝันบ่
ครับ
ว่าในฟันคันตำรวจไล่จับนี่โอ้ยถือเดี๋ยวนี้เลข
ครับ
แต่ว่าตำรวจบ่ได้ไล่จับแม่นบ่
ครับ ไม่ได้ไล่จับ
บัดนี้เป็นไหนต่อบ่ะ
วันนี้ ก็เลยตื่น
ลืมบ่มันโดนบ่ติ
ครับลืม
ไปลักอัน ไปขโมยเงินไผก็เบ้าเรื่องมือกันที่เสียหน่อยก็ได้มันก็ลายมือแล้วเนาะ
เงินไทยบ้านยังซ่องแหละ
บ้านยังซ่อง
ครับ
ได้มา
ครับ
แบ่ง500
กับแบ่งเศร้า
กับแบ่งเศร้า
ครับ
เอา
ครับ
แบ่ง500กับแบ่งเศร้าบ่นี่ ตีก็เลยตีให้เลยลดบ่เลขนะ
ครับ
ตีใส่ตัวเลขเลย
ครับ520
520
ครับ กับ620
เป็นหยังคือเป็น620บาทนี่
ตีผมนี่ใส่เป็นหาเป็นหกผู้ชายเป็นหาเป็นหก
โอ้ ย่ายเป็นหาเป็น ผู้ชายเป็นหาก็เป็นหก
ครับ
เอา บาทนี้ ตัดให้เพื่อนพร้อมมันบ่นี่
ครับ
ตัด50 52 20อันนี้คือฝันตองวดเนาะ
ครับครับ ครับ
บาทนี้เจ้าของเงินเพิ่น
ครับ
อายุเท่าใด
อายุ41 42
อายุ41 42แต่ว่าตีก็บอกว่าให้กันไว้น้ำแน่ว่าสั่นค่ะ
ครับ
บาทนี้ล่าสุดคือเมื่อคืนนี้
ครับ
ตีท่านใดเอาไปซื้อเสี่ยงไว้ไป
ซื้อไว้แล้วแต่ว่า บ่ได้เอาไปเสี่ยง
บ่ได้เสี่ยง
ครับ
บ่ได้เสี่ยงกับซ้ำเสี่ยงนะคันเฮาได้ซื้อแล้วนะ
ครับ
ซื้อไว้แล้วแต่ว่ามาฝันบาดนี้
ครับ ครับ
ฝันเอาเว้าโลดบาดนี้เว้าความฝันสู่เพิ่นฟังไง
มาฝันว่า เขามาปลุกว่าหั่น ก็เลยสูนก็เลยแก้เสียแก้ส่งเลยเขา ก็เลยแก้เสียแก้ส่ง ก็เลยแก้เสียออกแก้ส่งออก ศูนย์ได้เขา
ศูนย์เป็นอันศูนย์เป็นหยังคือได้ต้องถอดผ้าถอดอันนี้ที่ดึกใส่เพิ่นบ่
ศูนย์ศูนย์ครับ ครับศูนย์เขามาปลูกกำลังว่านเตียบๆอยู่เขามาปลูกศูนย์
อ๋อก็เลย
อะไรศูนย์
ใจให้ก็เลยถอดเสื้อผ้าใส่
ครับ
บ่ได้ไล่ตีเพิ่นบ่ ในความฝัน
ตื่นก่อนครับ
ตื่นก่อนซ้ำโอ้ยกำลังศูนย์
ครับ ครับ
บาดนี้ตัวเลขเป็นไดวะนี่
ตัวเลข
สิเอาตัวใหม่หรือตัวเก่า
ตัวเลขมีตัวใหม่คือมีเก้าเขามาเพิ่ม
เพิ่มเติมบ่
ครับมีเก้าเขามาเพิ่มเพราะว่าแก้
โอ
เป็นเก้า
้ แก้เป็นเก้า
ครับ
ก็สิเอามาเพิ่ม
ครับ
เปลี่ยนเป็น บ่แม่นเปลี่ยนดอกเพิ่มไปเป็นไส้หลักร้อยบ่
ครับ
ตัวเลขนะ
ครับ
แต่ว่าตัวเก่าก็ยังจัดไว้คือเก่ามันบ่
จัดไว้ที่เก้าครับ
ตัวเลขยังเอาไปคือเก่าแต่ว่าเพียงแต่ว่ามาเพิ่มตัวเลขไปอีก
ครับ ครับ ครับ
กันไว้ว่าสันต่อไป
ครับ ครับ
แต่ว่าทั้งหางท้ายนี่ก็ยังตัวเก่าอยู่คือเก่าเด้
ครับ
เอาเลยบ่บาทนี่
เอาเลยครับ ครับ
เพิ่มเติมเด้อค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขของตี
ครับ
เพิ่นฝันตองวด
ครับ
ฝันตองวดแล้วมาย้ำอีกเมื่อคืนนี้ค่ะ
ครับ
โอ้ยคือขยายบ่เห็นแต่น้อบาดนี้ เป็นจังใดบาดนี้ชัดเจนแน่บ่ เป็นตะมองเห็นบ่ เอาชัดพอชัดเดี๋ยวยังค่อยติดใส่อันนี้ไหมเนาะ
ครับ
แต่ของเสี้ยนหน่อยนี่ส่งสิตัวใหญ่เติบอยู่ ก็คือสิเห็นอยู่ดอกตี้เนาะ
ครับ
ค่ะ ความฝันของตี
ครับ
อันตองวดค่ะตองวด
ครับ ฝันว่าแก้เสียแก้จังได๋ก็เก้าผมว่า
แก้เสือจังได้กับเก่าตีเพิ่นมั่นใจว่าจังสั้นเนาะค่ะ
ครับ แก้แต่ว่าเสียบ่รู้ว่าสิเป็นหยัง
ค่ะแต่ว่าเลขเก้ากับเลขหกตัวเดียวกันที่ตี
แต่ว่า ครับ แก้กับเก้าครับแต่ว่าอัน เสียบ่รู้ว่าสิเป็นหยังแต่ว่า
เสือนะ
มีเก้ากับศูนย์ล่ะที่มาน่ะ
ที่มาต้องติดเก้ากับติดศูนย์
ครับ
ค่ะเพราะว่าศูนย์แห้งโพด
ครับ
ตัวที่สามนี่จักสิแม่นยังล่ะตัวเสียนี่เนาะ
ครับ
หรือสิเป็นสองหรือสิเป็นสี่หรือสิเป็นสาม
ครับ
อันนี้เฮาบ่ฮู้
ครับบ่ฮู้
ค่ะแต่ว่าตีเพิ่นกะยังบ่ทันได้ถิ่มตัวเก่าอยู่
ครับ
ก็คือสองกับศูนย์
ครับ
ค่ะมาจับใส่ท้ายๆให้คือเก่า
ครับ ครับ
ค่ะแต่ว่าก็จะมีเปลี่ยนแปลงอยู่ตัวหนึ่งก็คือ
ครับ
สี่
ครับ
กะสิเป็นจาก จาก520 620 มาเปลี่ยนตัวหนึ่งก็คือเพิ่มมา
ครับ ครับ
940
ครับ
ตัวใหม่
ครับ
ค่ะ เอาแบบนี้ก็แคปหน้าจอท่อนตัวเนาะคันชัดเจนแล้ว
ครับ
ค่ะถ้าเบิงแต่ว่าความฝันของตีนี่เพิ่นมั่นใจอยู่ดิค่ะ
ครับ
เพิ่นมั่นใจว่าคือสิแม่นแล้วล่ะว่าสั่น
ครับ
ศูนย์นี่ติดแท้แน่นอน
ครับ
ค่ะ เก้าก็มี
เก้าก็มี เก้าเก้า มั่นใจเก้ากับศูนย์แล้วแต่ว่าเสียบ่รู้ว่าสิเป็นสองหรือสิเป็นสามหรือเป็นสี่บ่รู้
ขาดอยู่ตัวเดียวเนาะตีบ่ได้ค่ะ
ครับ ครับ
คันแม่นมาแบบนี้ก็คือเขาสามตัวเลย
ครับ
ค่ะ เอาบาทนี่ ก็สิแคปหน้าจอท่านตัวเนาะ
ครับ
เวลาก็สิใกล้สิได้แล้วล่ะ
ครับ
พอตะฝันปั๊บ
ครับ
ตีมันกับฟ้าวแลนเลียดมาหาโหลดดิ
ครับ
ยุคเมือดดำปันได้ก็มา
ครับ
ก็ย้อนว่าอยากแบ่งปัน FC เนาะ
ครับ
ก็คืองวดวังแล้วหัน ตีถือ90
ครับ
แต่ว่าสามตัว
สามตัวบ่ถือ
สามตัวบ่ถือค่ะแต่ว่าเพิ่นถือแต่ 90ก็ได้พอสมควรอยู่หลักหมื่นอยู่
ครับ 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 ครับ
กับเพิ่นเป็นคนที่บ่ได้เล่นหลายแม่นบ่ค่ะ
บ่ได้เล่นหลายครับ
พอได้เสียงได้ฟังได้รุ่นน้ำหมูเพิ่น
ครับ
ค่ะเพิ่นก็จะได้ประมาณนี้ล่ะเพิ่นก็ถือว่าหลายแล้วคันจำนั่นเนาะ
ครับ ครับ
ตีเพิ่นก็จะเป็นคนเพิ่นประมาณนี้ค่ะ
ครับ
บาทนี้ก็อยากถามตัวเลขของคุณยายนํอยู่ดิ
ครับ
คุณยายเพิ่นก็ฝันแม่นอยู่ฝากตีมาแน่บ่ของคุณยายนะ
คุณยายฝันว่า ปิงกัดให้เล่น85ว่าซั่น
แน่
ปิงกัดเล่า อายุ84 85
แน่84 85
ครับปิงเกาะขาเราเลียดอาบเต็มขาเราอยู่
ห่วย สิว่ามัน
แล้วเราก็สิเอา แล้วก็ดึงออกแล้วก็เสียบเอาไม้เสียบเสียบเสียบ
เสียบปิง
ครับ
ห่วย สิเป็นเลขล่างนี่เนาะ
ครับ
คันฟันแบบนั้นวะตะเกาตะกอน
ครับ ครับ
กัดขา
ครับ
นี่ละเลขคุณยายก็ได้แต่ว่าเสี้ยนหน่อยสิบ่ได้เขียนใส่กระดาษให้เบิ่งเด้อถามซื่อๆถามข่าวคุณยายซื่อๆ
ครับ ครับ
เพราะว่าคุณยายเพิ่นก็เป็นคนที่ฝันแม่นอยู่
ครับ
คุณยายตีก็ได้อันนี้ก็คือ
ครับ
ส่วนหนึ่งของตี
ครับ
ถามไทยซื่อๆอันนี้ก็คือตัว
ครับ
แนวทางของตี
ครับ
ค่ะ เอากระล่อง FC ไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็คือแนวทาง ผิดถูกบ่ว่ากันค่ะ
ครับ ครับ
ผิดถูกไม่ว่ากันผิด
อย่าว่ากันเด้อครับ
ค่ะ
บ่สนับสนุนให้เล่นการพนัน
ค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมพร้อม
ครับเป็นเพียงแนวทาง
เป็นเพียงแนวทาง
ครับ
ค่ะบ่ได้ชักชวน ให้เล่นการพนันคือตีบาหันละ
ครับ
อันนี้ก็ พิจารณาเอาเองค่ะ มักตัวใดชอบตัวใดกะ เอาคันบ่มักกับพานเท่านั้นตัวเนาะ
ครับ ครับ
แนวทางก็ได้
ครับ
เอาเวลาก็พอได้อยู่ดอกตี
ครับ
เอาเท่านี้ละเนาะ
ครับ
จะรบกวนตีเท่านี้ละเพราะว่ามันค่ำแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ เดี๋ยวเพิ่นก็สิได้เดินทางกลับบ้านไป
ครับ
เพิ่นมีน้ำจิตน้ำใจดีตีเพิ่นยังค่อยแลนมาหาถึงบ้านเสี้ยนหน่อยค่ะ
ครับ ครับ
เอา
เขียนน้อยก็สิไปทางอื่นต่อเนาะ
ค่ะก็สิไปหาคลิปต่อเลิกเดินกับไปคือเก่า
ครับ
ค่ะแต่สำหรับสั่งเด่นก็คือสิแมนมืออื่นเด้อค่ะท่านผู้ชม พรุ่งนี้ค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้เสี้ยนหน่อยก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆตีที่มาให้แนวทาง
ครับ ขอให้ถูกกันทุกคนนะครับ
สวัสดีค่ะ ลืมบอกให้อวยพรตัวล่ะ
ครับ
<laughs> เอา